พิธีแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั้นใช้ริมริมล้านนะครับแต่ด้วยความรักและศรัทธาเคารพในหลวงพ่อซึ่งเจตนาพวกเราก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าเราทำเพื่อถาวรวัตถุของวัดตอนนี้ห่วงเรื่องเดียวนะครับเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็จองทองคำจองเงินอะไรเข้ามาเอาเป็นว่าผมขึ้นโรงงานเที่ยวนี้นะครับ ผมจะตัดช่อนำเลิกตัดช่ออะไรๆต่างๆเรียบร้อยนะแล้วก็ตอกโค้ดตอกเลขอะไรเรียบร้อยนำลงไปเป็นตัวอย่างพร้อมกับพระทองคำและเงินนวะจะไปลงโบชัวให้เห็นชัดเจนว่าเป็นแบบนี้ทองหนักเท่านี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ทุกคนจะได้กระจ่างแจ้งนะครับ
เคยไล่เวลานี้ใช่ไหม เคยไล่เวลานี้ใช่ไหม
ใช่
อืม นึกว่าติดตาม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านรวมท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับตอนนี้ผมอยู่ณวัดบางคลานนะครับอยู่กับท่านเจ้าวาดวัดบางคลานนะครับหลวงพี่วิทย์หรือท่านอาจารย์ขาวนะครับ ซึ่งก็มาปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับว่า งานพิธีพุทธาภิเษกนะครับแต่เดิมนั้นหมายกำหนดการเราเนี่ยตั้งใจว่าเป็นวันเพ็ญเดือนสิบสองตอนนี้ชี้แจงให้ทาง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับกดไลค์กดแชร์รอเพื่อนๆด้วย <coughs> ต้องเป็นวันที่สิบแปดนะครับอ่าจำใหม่นะครับ จากวันเพ็ญเดือนสิบสองเราเลื่อนไปเลิกผานาทีดีมากคือวันที่สิบแปดเนื่องจากว่าวันเพ็ญเดือนสิบสองนั้นมีพระภิกษุหลายรูปที่เรากราบอาราธนานิมนต์ไว้ ติดฎีกานะครับติดงานใหญ่ๆติดวัดใหญ่ๆติดความเกรงอกเกรงใจซึ่งกันและกันนะครับจำเป็นต้องคาดเคลื่อนแต่เราเนี่ยอยากได้พระคณาจารย์หลายรูปนะครับเพื่อจะได้พิธีเรานั้นยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบเรายอมเลื่อนวัน เอาเป็นว่ารับรู้กันใหม่ว่าวันศุกร์ที่สิบแปดเวลาบ่ายโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับเราจะทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับครั้งนี้ต้องถือว่าเป็นครั้งที่สองเพราะครั้งแรกเรานำเลิกไปแล้วส่วนครั้งที่สามต้นปีนะครับเพราะว่าเรากันเหนียวคือวัตถุมงคลนะพร้อมหมดแต่เรื่องรันเลขนัมเบอร์หรือต่อโค้ดอะไรเนี่ยมันอาจจะเกิดการล่าช้าเราก็ยืดเวลาออกไปเดือนเศษนะครับอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเพราะถือว่าการยืดเวลาออกไปเกี่ยวกับการต่อโค้ดต่อเลขทำกล่องบางทีมันฉุกละหุกปลายปีนะครับพวกกล่องเนี่ยจะมีปัญหาปลายปีเพราะว่าเขาต้องทำกล่องของขวัญของฝากอะไรเยอะแยะกล่องเรากล่องพระเนี่ยบางทีมันไปไป ไปแทรกแซงงานเขาลำบากอันนี้ก็เข้าใจเขาเขาบอกเฮียมีเวลาให้ผมหน่อยไปปุ๊บปั๊บเนี่ยผมก็รับหมัดไม่ไหวเอาได้ ยืดไปทิ้งเราก็เพิ่มพิธีไปอีกครั้งพิธีแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั้นใช้ริมริมล้านนะครับแต่ด้วยความรักและศรัทธาเคารพในหลวงพ่อซึ่งเจตนาพวกเราก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าเราทำเพื่อถาวรวัตถุของวัด ท่านประธานผมอะโทรด้วยความเป็นห่วงทุกระยะแม้กระทั่งผมจะมาวัดก็โทรนะอย่างนี้อย่างนั้นเอานั่นเอานี่ โอ้โหท่านดูแลดีมากเลยผมบอกว่าคนที่ได้รุ่นนี้โชคดีมากๆรวมแม้กระทั่ง ท่านเจ้าวาดเนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ชมนะครับท่านรักษาการอยู่ตอนนี้นะครับเนี่ยนะครับ อ่านะครับสุดยอดครับเป็นพระภิกษุซึ่ง ใจดี วิชาความรู้แน่นหนานะครับแข็งแกร่งนะครับปลุกเสกมาแล้วเป็นร้อยๆงานนะครับแต่ไม่ค่อยออกตัว สุภาพเรียบร้อยเป็นพระนักพัฒนานะครับวิชาความรู้ไม่ธรรมดานะครับเชื้อสายแน่นปักนะครับ ก็เรียกว่าประสานได้สิบทิศเลยท่านอาจารย์รูปไหนอะไรแบบไหนตอนนี้อยู่ในมือเลยนะครับตั้งแต่หลวงพ่อสุริยัน วัดวังน้ำเย็นนะครับอันนี้อันดับหนึ่งกฐินปีเป็นร้อยล้านนะครับ อันดับสองนี่พระในใจเลยหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอ อันดับสามนี่นักบูมากเฮียเสียบอกขาดไม่ได้ ท่านอาจารย์ดิเลกวัดหนองสายนะครับและอีกรูปหนึ่งที่ผมรักมากศรัทธามากร้องแอะไปติดเลยท่านอาจารย์ติ๋ววัดมณีชลถันนะครับ พระมหาสุรศักดิ์ก็โอเคยังอีกเยอะครับ คร่าวๆล่างกันมาเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบรูปแล้วเดี๋ยวมากันกรองดูนะครับใครติดใครอยู่ใครไปใครมาจำไว้นะครับวันที่สิบแปดวันศุกร์เวลาบ่ายโมงยี่สิบเก้านาทีเป็นต้นไป กราบเรียนเชิญทุกท่านด้วยความรักเคารพมากราบหลวงพ่อณที่วัดในวิหาร มาร่วมพิธีพุทธาภิเษก มีของแจกเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับพี่จุ้ยนะครับแม่สายเด็กบ้านนอกคืนนี้ผมนอนกับเจ้านายครับเนี่ยเจ้านายผมเนี่ยอ่า ทุกระยะทุกเวลาให้การต้อนรับและเป็นห่วงตลอดนะครับเดี๋ยวสิงโตครับสิงโตทองนะครับเครื่องเย็นเย็นจัดประหยัดตังค์นะครับ
สวัสดีครับ เขาเขียนมันก็ยาว
ไอ้เรื่องประหยัดไฟไม่เรื่องจักรจี้แต่ประหยัดตังค์ในเรื่องใหญ่ นะอ่า ขออนุญาตใส่แว่นนะครับขอบคุณพี่โตนะครับนายถิ่นไทยใจสยามมีพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงไหมอาจารย์อยู่ที่ไหนอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงรู้ไหม
จารย์ต้อมวัดท่าตะแบงไม่ไม่รู้
ไม่ทราบอยู่ที่ไหนไม่ทราบ
วัดไหนวัดไหน
ลองบอกวัดบอกวามาครับถ้าพอรู้จักพออะไรก็ไม่เป็นปัญหา พิธีเรามีครั้งนี้แล้วก็จะไปครั้งที่สองต่ออีกไม่ต้องกลัว เที่ยวนี้ไม่ได้เดี๋ยวเที่ยวหน้านิมนต์ให้ <coughs> พี่ชาตรีคำโตสวัสดีครับวันไหนจะเจอผมที่ร้านบอกผมนะ ผมจะได้เตรียมของอะไรไว้ให้บ้าง ไม่ค่อยจะได้อะไรเขาเลยมาก็ทำตัวเจียมเจียมหลบมุมอยู่เรื่อย นะครับพี่โรเบิร์ตวิชกรสวัสดีครับผมนี่ เอฟ ซี จากอเมริกานะครับจองเราเยอะชอบของทุกสิ่งทุกอย่างพูดคุยกันตลอดน้องเฮียเคียงน้องเฮียเคียง
รู้อะนะ
เฮียเคียงเนี่ย ขนาดเจ้านายผมยังชมเลยน่ารักมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพประวัติศาสตร์ต่างๆในพิธีนะครับไม่ว่าครั้งนี้หรือครั้งหน้ารวบรวมทั้งหมดแล้วติดไว้ในวิหารหลวงพ่อรวมทั้งพระต้นฉบับของเขาอย่างเช่นว่ารูปหล่อนิยมขี้ตาจอบเล็กจอบใหญ่เต่าเราจะติดไว้ที่วัดให้รู้เลยว่า พระแท้ๆต้นฉบับของวัดเป็นอย่างนี้จะได้ไม่เล่นหลงผิดหลงทางและภาพประวัติศาสตร์ในการสร้างพระชุดนี้จะจดบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เกียรติแก่วัดนะครับวัดเราไม่เคยทำย้อนยุควัดเราทำทั่วๆไปมาไม่ไม่ไม่เคยทำแบบชัดเจนแบบนี้นะครับ อกคุดเสียนบาทพิมพ์กลางหลักล้านครับล้านกว่าสองล้านมีแน่นอนถ้าสวยนะครับ บารมีหลวงพ่อสละอาสวัสดีครับนะครับ หลวงพ่อเฉียววัดหนองบัวหึงราชบุรีเมตตาสูงมากครับอาจารย์เนาะเดี๋ยวไว้ว่ากัน พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบอ๋อร้อยเอ็ดครับครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อืม
พี่ภาคภูมิสวัสดีครับ
พี่พี่เกียงสวัสดี
อ้าวเฮียเคียงมาแล้วสวัสดีครับเฮียเคียงท่านธีรพลชมตลอดเลยนะครับโทรคุยกันเนี่ย
นั่นนะเพราะนั้นน้องผมนะ
ฮะ
น้องผมเนี่ย
น้องชายเฮงโตเหรอเฮียเคียงเนี่ย
เนี่ยสามารถสามารถไม่ใช่สามารถ
ขอสามารถ
สิงโตทอง
ขอสามารถสิงโตทองสวัสดีครับน้องชายสิงโตนะ
ใช่ครับ
โอเค ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ พลตะเวนสยามพระจันทร์ต้อมติดต่อเสียอันโอกิเลยครับอ้าวได้เลยอันโอกิต้องจอยกับผมอยู่แล้วตอนนี้เขาสร้างกิ่งปวเรศย้อนยุคนำต้นฉบับของท่านธีรพลไปท่านธีรพลโทรมาบอกรัก เหมือนมากมาเหมือนพอๆกับหลวงพ่อเงินมึงเลยเนี่ยต่อไปกูไม่รู้ว่าไหนเก๊ไหนแท้บอกเฮ้ยผมสองคนไม่ทำอย่างนั้นนะครับทำย้อนยุคแต่ไม่ทำย้อนรอยไม่เอา ไม่เอานะครับ คุณพลวัฒน์สวัสดีครับครับพี่พรภพสวัสดีครับเราพูดคุยกันอีกสักระยะนะครับเพราะวันนี้แวะมากราบนมัสการท่านอาจารย์ขาวนะครับเพื่อจะคุยเรื่องเวลาพุทธภิเษกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทานข้าวอิงโตแล้วก็เข้าโรงแรมเดี๋ยวถึงโรงแรมเดี๋ยวไลฟ์กันที่สนุกคุยกันยาวได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนพระเจ้า <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับอยู่ที่วัดทะลึ่งทะลังทะลึ่งทะลวงไม่ได้นะครับทำงานหนักดูแลสุขภาพโอ้กราบขอบคุณครับผมตอนนี้ห่วงเรื่องเดียวนะครับเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็จองทองคำจองเงินอะไรเข้ามาเอาเป็นว่าผมขึ้นโรงงานเที่ยวนี้นะครับ ผมจะตัดช่อนำเลิกตัดช่ออะไรๆต่างๆเรียบร้อยนะแล้วก็ตอกโค้ดตอกเลขอะไรเรียบร้อยนำลงไปเป็นตัวอย่างพร้อมกับพระทองคำและเงินนวะจะไปลงโบชัวให้เห็นชัดเจนว่าเป็นแบบนี้ทองหนักเท่านี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ทุกคนจะได้กระจ่างแจ้งนะครับ คนจองก็หลายๆคนก็ใจจดใจจ่ออยากเห็นตัวจริงเที่ยวนี้ตัวจริงเลย พี่เดิมสวัสดีครับพี่เดิมนะครับกราบสวัสดีกราบขอบคุณหลายอย่างที่ดูแลผมมานะครับเอาเป็นว่าของต่างๆที่สมมติคุณไม่ว่าทางวัดจะให้ทางผมจะแจกผมจะเก็บไว้ให้เฮียเข้าพิธีให้ครบก่อนแล้วค่อยถึงนำไปให้ตามที่เฮียต้องการนะครับ อ้าวเป็นทนายประจำตัวผม
เดี๋ยวไก่
ทนายยศไก่สวัสดีครับโอ้โหผมมีทนายคนนี้เหมือนมีกำลังห้าร้อยคน ขึ้นศาลนี่ผมนั่งสบายเลยทนายผมว่าความชั่ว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  โจทย์เอ๋อไปเลยอ่ะ โจทย์นั่งเอ๋อไปเลย สุดยอดจริงๆนี่ทนายแข็งแกร่งตัวจริง คุณแจ็คนะครับอ่ะโอเคนะครับพูดคุยพอสมควรเดี๋ยวเราไปต่อยอดกันอันนี้อยู่ที่วัดนะครับอยู่ที่วัด โอเคนะครับพี่อนันต์ประโยชน์ทัศน์พี่วัดนันอุดรกราบขอบคุณทั้งสองร้อยกว่าท่านนะครับอย่าลืมนะครับเราเปลี่ยนงานพิธีพุทธาภิเษกไปเป็นวันที่สิบแปดวันศุกร์เวลาบ่ายโมงยี่สิบเก้านาทีแต่ผมจะไลฟ์ทุกวันทุกวันแล้วก็จะเตือนจะบอกตลอดนะครับสิบแปดนะครับสิบแปดจดเอาไว้ในดวงใจหนึ่งกับแปดตกเก้าเลขดีนะครับครับสวัสดีนะครับทุกท่าน